สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ episode ที่ 53 อยากเป็นเจ้าของ M150 C-Vitt ยันฮีน้ำกัญชาต้องรู้จักหุ้น OSP ครับ หุ้น OSP โอสถสภา วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 มั่งคั่งอย่างยั่งยืน Sustainable Wealth นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืน YouTube Channel มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ เน้นย้ำนะครับวิดีโอเหล่านี้เป็นเพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น มีข้อสงสัยมีคำถามฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ วันนี้นะครับอัดเทปอัดวิดีโอเนี่ยท่ามกลางสายฝนนะครับผมบรรยากาศดีมากๆครับ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับผม แน่นอนครับเจ้าของสินค้านะครับที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ Energy Drink นะครับ M150 นะครับ Functional Drink นะครับ C-Vitt นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับ น้ำกัญชา ของยันฮีน้ำกัญชาครับ เจ้าของเป็นใครไม่ได้นะครับวันนี้เรามารู้จักกันนะครับผม episode ที่ 53 อยากเป็นเจ้าของ M150 ต้องรู้จักหุ้น OSP นะครับ หุ้น OSP ก็คือหุ้นบริษัทโอสถสภานะครับประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ปิดนะครับ 17 พฤษภาคม 2565 ปิดที่ราคา 34 บาท 25 สตางค์นะครับผม หุ้นตัวนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบเนาะเมื่อเอ่ยถึง OSP หรือบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนเนี่ยปัจจุบันนะครับก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่แน่นอนครับตระกูลโอสถานุเคราะห์นะครับโดยคุณนิติโอสถานุเคราะห์เนี่ยถืออยู่ที่ 24.07% นะครับแล้วมีคุณเสรีโอสถานุเคราะห์นะครับถืออยู่ 3.71% นะครับแล้วก็มีคุณภาสุรีนะครับเพสลา รัช ทัชรินนะครับถ้าขอโทษถ้าออกเสียงผิดนะครับแล้วคุณนาทีเนี่ยนะครับโอสถานุเคราะห์เนี่ยถือหุ้นรวมกันก็ ที่เอ่ยรวมกันมาเนี่ยก็น่าจะประมาณ 35% นะครับโดยรวมอาจจะมีส่วนอื่นด้วยนะครับ แต่หุ้นตัวนี้เนี่ยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยครับท่านผู้ชมครับ 19,837 ท่านนะครับถือรายย่อยนะ free float ตัวนี้ก็ครึ่งๆนะครับ 50.49% นะฮะ free float ประมาณครึ่งเลยหนึ่งเลยนะครับ 50.49% นะครับ สำหรับ OSP เนี่ยราคาปิดนะครับอยู่ที่ PE 33.79 เท่านะครับ ผลตอบแทนเงินปันผล 3.26% Market Cap ครับ 1,376 ล้านบาทครับผม นี่คือภาพรวมของหุ้นโอสถสภาครับ PE 33 เท่านะครับ เงินปันผล 3.26%นะครับหุ้นตัวนี้เข้าตลาดมาไม่นานนะครับ แต่ถ้าเกิดดูเรื่องของการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ ก็คือจ่ายปันผลตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แล้วก็ 2019 นะครับ2หน 2020 2หน แล้วก็ 2021 เนี่ย 2หนนะครับผม ก็ 2 ปีที่ผ่านมาจ่ายปันผลรวมกันประมาณ 1.1 บาทต่อหุ้นนะครับ กลางปี 0.45 แล้วก็ปลายปี 0.65 นะครับ ปันผลโดยรวมก็คือ 1.1 บาทต่อหุ้นนะครับ มาดูผลประกอบการกันนะครับ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ เราจะเห็นเรื่องของสไลด์นะครับ Opportunity Day นะครับไตรมาส 1 2022 นะครับผม Financial Performance The Power to Enhance Life นะครับ ลองมาดูกันนะครับผม ก็เขามีหัวข้ออยู่ 3 เรื่องนะครับ Market Update นะครับ Financial Performance แล้วก็ Business Update Market Update เนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจเขาถ้ามองจริงๆก็คือเครื่องดื่มเนี่ยแยกเป็น Energy Drink นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ บอกว่า Market Size ของประเทศไทยก็ อยู่ที่ 19,000 ล้านบาทกลมๆเนาะ แต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้โตก็คงเป็นเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจและโควิดนะครับเขามี Market Share อยู่ที่ 54% Market Share นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับเป็น Energy Drink ก็น่าจะเป็น M150 เนาะเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับ Functional Drink เนี่ยก็เรื่องนี้น่าจะเป็นพวกC-Vitt ต่างๆไอ เครื่องดื่มวิตามินนะครับ ตลาดเนี่ยอยู่ที่ 8,200 นะครับ ล้านบาทนะครับ ตลาดปีที่แล้วไม่ได้โตเนาะแต่บอกว่า Market Share เขาอยู่ที่ 42.6%นะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ Personal Care คือ Baby My นะครับ Baby Liquid Soap เนี่ย ตลาดนี้อยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้านบาทนะครับ ตลาดก็ไม่ได้โตเหมือนกันปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจแย่เนาะ ภาพรวมตลาดนะครับ แต่ Market Share ก็โตอยู่ที่ 34% เขาบอกว่าสิ่งที่เขาโชว์ชัดเจนก็คือเรื่องของวิตามินซี Drink Market นะครับ C-Vitt เนี่ยเขาโตก็คือ อย่างมากนะครับ ปัจจุบันก็คือ โตเนี่ยเป็น 9 เท่านะครับยอดขายเป็น 9 เท่าของแบรนด์อันดับ 2 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะครับ เป็นผู้นำอย่างแข็งแรงอย่างแท้จริงเลยของ C-Vitt ของโอสถสภา แล้วส่วนเรื่องของตัว ไอ้ Market Recovery เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆก็คือเจอเรื่องของไอ้ตัวโควิดค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือเส้นประเนี่ยคือเส้นของตลาดก่อนโควิดนะครับเขาเล่าให้ฟังว่า Energy Drink เนี่ยตลาดกำลังจะกลับมานะครับ Road Toward Market Recovery เนี่ยตลาด Energy Drink เนี่ยกำลังจะกลับมาครับ Functional Drink อาจจะดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็วิตามินซี Drink เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ อ่ะเราคุยเรื่องของภาพรวมธุรกิจละมาดูเรื่องของไอ้ financial performance นะครับ ก็บอกว่ายอดขายเขาโตขึ้นนะ เทียบกับปีที่แล้วนะครับ 10%นะครับ ยอดขายก็เป็น 7,472 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เทียบกับไตรมาส 4 ก็โตขึ้น 7.5%นะครับ Net Profit เนี่ยเขามีลูกศร นิดนึงนะฮะเขาบอกว่ากำไรโตเนี่ย 8%เพราะว่าเป็นเรื่องของเขาตัดเรื่องของไอ้ impact เรื่องของ ไอ้ตัวdividend received from investment in the other company แล้วก็ FX impact นะครับก็คือเป็นพูดง่ายๆ operation เทียบกันเนี่ยกำไรเขาโตขึ้น 8.1%นะครับ แล้วก็ net debt to equity ติดลบเนี่ยก็น่าจะมีเงินสดเยอะอยู่นะครับผม ก็เขาบอกว่า strong volume นะในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ all time high market share นะครับ in functional drink นะครับของ C-Vitt นะครับ Net sale ก็ Energy Drink โตนะครับ Functional Drink โตเนาะที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับ International Business เนี่ยอีกเครื่องดื่มฉลามกับ M150 ก็โตเหมือนกันนะครับ มี Baby ใหม่ก็โตเนาะ 12 plus อาจจะติดลบนะครับอื่นๆก็บวกขึ้นนะครับยอดขายโตหมดนะครับ Net Sale บวก 10.3%นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็คือgross margin กับ SG&A นะบอกว่าใช้เยอะขึ้นนะ ดู 31.7%นะครับอ้อใช้น้อยลงนะครับ report ใน gross margin เนี่ยนะครับ เนี่ยก็คือใช้น้อยลงเนาะแต่จะเป็นเรื่องของตัวเลขอื่นๆเนี่ยนะครับ โดยภาพรวมก็ 21.1%นี่คือ SG&A นะครับผม แต่เขา มีขั้นตอนแหละ รวมไม่รวม FX Impact เขาพยายามให้ดูว่าถ้าไม่รวม FX Impact คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาใช้จ่ายน้อยลงนะ แต่พอรวมขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะใช้จ่าย ยังพอสูงใกล้เคียงกับปีก่อนอยู่นะครับ Balance sheet ครับบริษัทนี้มีเงินสดนะครับ3,800 ล้านบาทนะครับมีเงินสดเนาะส่วนหนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหนี้สินไหมมาดูกันนะครับ มีหนี้นิดหน่อยนะครับ loan from financial institution เนี่ย776 ล้านบาทนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ที่เหลือก็เป็นหนี้ทางการค้าทั่วไปนะครับผม Cash flow ก็เป็นบวกนะครับเขาบอกว่า cash ตอนสิ้นปี 31 ธันวาคมเนี่ยเรามีเงินสดอยู่ 2,493 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเงินสดหรือว่าเทียบเท่าเงินสดเนี่ย 3,826 ล้านบาทนะครับ ได้จากการ operating activity นะครับ ซื้อมาขายไปเนี่ย 1,800 ล้านบาทเนาะ โอ้โหต้องบอกว่า เงินสดนะครับ คล่องดูดีมากเลยนะครับผม Business Update ครับเป็นอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำ priority ของปีนี้เนี่ย 2022 ก็คือเรื่องของ Fast forward 10x นะครับ ต้องการเติบโต 10 เท่านะครับ ต้องการเติบโต 10 เท่านะครับผมภายใน 5 ถึง 7 ปีนะครับ ส่วนเรื่องของธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยก็ Reignite Energy Drink นะครับ Functional Drink ก็ผลักดันต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็เข้าสู่เครื่องดื่มกัญชานะครับ Cannabis Drink นะครับ ส่วน International Business เนี่ยก็ ไปที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็มาในประเทศพม่านะครับ ส่วนเรื่องของ Personal Care เนี่ยก็เรื่องของ Minus นะครับสำหรับ Baby เนาะ แล้วก็ไอตัว Affordable Beauty นะครับ เครื่องสำอางที่มัน เขาราคาเข้าถึงได้นะครับผม ยังมองเรื่องของ M&A นะครับ เรื่องการขาย B2B อยู่นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อ 6 ก็คือเรื่องของ sustainability นะครับ แล้วก็เรื่องของ CSR ก็เรื่องของ cost and margin improvement เนี่ยมีโปรเจกต์เยอะเนาะ cost reduction นะครับ ลดขนาดขวดนะครับผม แล้วก็ทำเรื่องของ price negotiation และ contract pricing นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งาน raw material packaging เนี่ยก็ทำ optimization นะครับ แล้วก็คิดหาสูตรนะครับที่มัน optimization นะครับผม ส่วน portfolio pricing เนี่ยก็ M150 ขึ้นมาเป็นราคา 12 บาทละนะครับ ส่วนอนาคตเนี่ยเขาก็ออกเนี่ยเตรียมตัวละนะครับ เห็นแล้วนะในท้องตลาดยันฮีนะครับ น้ำกัญชาเนาะ แล้วก็เรื่องของ C-Vitt นะครับ Zero Sugar อื่นๆนะครับ ก็ M150 นะครับ Reignite Energy Drink เนาะนะครับ C-Vitt ก็ Accelerate นะครับ Functional Drink นะครับ แล้วก็เรื่องของ Cannabis นะครับ น้ำกัญชาที่เพิ่มขึ้นมา ส่วนเขาก็มี New Product Launch นะครับ ใส่ B12 เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนเพิ่มวิตามิน B12 นะครับ มีโฆษณาหนักขึ้นนะครับของ M150 เนาะลุ้นรถทองคำทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีเรื่อง Product อื่นๆเขาทำร่วมกับ SCG นะครับทำร่วมกับ ESSO นะครับทำร่วมกับ SCB Protect นะครับ แล้วก็ Yamaha นะครับ นี่คือตลาดของ Energy Drink ส่วน Functional Drink เนี่ย โอ้โห เร็วมากนะครับ C-Vitt น้องเบลล่านะครับ อยู่เป็นดารารอบนี้เนาะเขาบอกว่า C-Vitt เนี่ย 10 ปีนะครับ เคียงข้างสร้างความสุขให้คนไทยนะครับเครื่องดื่มวิตามินซี 200%ตั้งแต่ปี 2012 ส่วนนี้คือเรื่องของ C-Vitt Success Journey นะครับ เป็นขวดแก้วเนาะ แล้วก็เป็นไอ้ Tetra Pak นะครับ แล้วก็เป็นเจลลี่นะครับ และมี Big Pack นะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องเนี่ย0% sugar นะครับเขาพยายามเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้คือยอดขายจากไม่ถึงพันล้านเป็นพันล้านนะปี 2018 นะครับ ปัจจุบันปี 2022 ก็ 4,000 ล้านบาทนะครับ ล่าสุดเขาออก C-Vitt นะครับ 0% sugar นะครับ อร่อยดีไม่มีน้ำตาลนะต้องมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนกับร่วมมือกับยันฮีเนี่ยนะครับวิตามินวอเตอร์ก็น้ำกัญชาแท้เนาะเขาบอกว่าเป็น strategic investment กับโอสถสภายันฮีนะครับ ซึ่งเขาลงทุน 55% ownership interest นะครับ ลงทุนไม่เกิน 110 ล้านบาท นี่คือน้ำกัญชานะครับกลิ่นลาเวนเดอร์ mix berry ตายันฮี ส่วนธุรกิจต่างชาตินะครับ ก็ยังพยายามโตต่อเนื่องนะครับ ในรูปนี้ได้เป็นพม่านะครับบุกตลาดพม่านะครับเรื่องของ M150 ผลักดันกันต่อไปนะครับผม ส่วน Baby My นะครับ ก็เริ่มกลับมาโฆษณาเนาะ Baby My ที่หนึ่งที่แม่เลือกนะครับ ก้อยและน้องทะเลเลือก Baby My ค่ะนะครับผม แล้วก็มีทำเรื่องของไอ้แป้งนะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมา รวมถึงเรื่องของไอ้ตัวนี่ไม่เคยเห็นเนาะแป้ง Exit เย็นเลเวล 10 นะฮะเลเวล 10 นะครับหอมเท่ไม่เหมือนใครอ่ะเรามาดูกันเนาะแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นสินค้าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาคุยเรื่องของตัว Life Must Go Project นะครับ CSR นะครับ ที่เขาพยายามช่วยอยู่นะครับผม แล้วก็เรื่องของตัว เก็บขวดแก้วรีไซเคิลนะครับ Bottle to Bottle นะครับ Pilot Project นะฮะโปรโมท Recruit Sustain แล้วก็ Scale Up นะครับ แล้วก็เขามีเรื่องของแคมเปญนะครับ C-Vitt 10 ปีนะครับ M150 Better Me แคมเปญนะครับ Baby Mine นะครับ แล้วก็ Organic Farm Learning Center นะครับผม นี่คือทั้งหมดนะครับที่เขานำเสนอใน ไตรมาส1นะครับ Update นะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับปิดที่ 34 บาท 25 สตางค์นะครับ แล้วก็ตระกูลโอสถานุเคราะห์เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคานี้นะครับ PE 33.7 เท่านะหรือ 34 เท่านะครับ ผลตอบแทนเงินปันผล 3.3%นะครับ 34 กับ 33.3%เนาะถูกแพงเดี๋ยวช่วยเขียนในคอมเมนต์ด้วยนะครับ มองกันยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ปันผลจ่ายทุกปีนะครับ นักวิเคราะห์นะครับ บอกว่าราคาปิดที่ 33.75 เนี่ย มีนักวิเคราะห์บริษัทนี้ 11 เจ้านะครับบอกถือว่านักวิเคราะห์รู้จักกันเยอะนะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 38.48 นะครับ High คือราคา High อยู่ที่ 42 นะครับ Low อยู่ที่ 35.75 แล้วก็ Median คือ 38.50 นะครับผม ก็วันนี้จบแล้วนะครับ episode ที่ 53 อยากเป็นเจ้าของ M150 ต้องรู้จักหุ้นโอสถสภา OSP ครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ชอบไม่ชอบหุ้นตัวนี้ยังไง ถูกแพงอะไรยังไง มีมุมมองการลงทุนยังไง เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ